ดิดิเย่ เดชอง ผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสกำลังต้องปวดหัวกับปัญหาของทีมทั้งเรื่องการจบสกอร์และการปรับตัวให้ชินกับหน้ากากของคีเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งอาจใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะคุ้นเคย ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ฝรั่งเศสเฉือนชนะเบลเยียม หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ไปพบกับโปรตุเกส โดยเกมนี้ฝรั่งเศสได้ประตูชัย จากจังหวะบอลฉลับยานแฟร์ตองเก้นกองหลังเบลเยียมเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ แปดสิบห้า ฝรั่งเศสมีโอกาสยิงถึง สิบเก้า ครั้ง ในเกมกับเบลเยียม แต่มีเพียง สอง ครั้งที่เข้ากรอบ และท้ายที่สุดต้องพึ่งโชคช่วยในการผ่านเข้ารอบ จากสถิติที่ผ่านมา ฝรั่งเศสเป็นทีมที่ทำประตูได้น้อยที่สุดในบรรดาทีมที่เหลือในการแข่งขัน โดยทำได้เพียง สาม ประตู ซึ่งน้อยกว่าเจ้าภาพเยอรมนีถึง เจ็ด ประตู ทั้ง สาม ประตูของฝรั่งเศสมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของฝ่ายตรงข้าม และลูกจุดโทษ เดชอง พยายามใช้วิธีต่างๆ เพื่อให้แนวรุกของเขาสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอองตวนกริสมันลงเล่นเป็นสำรอง หรือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่น แต่ปัญหาหลักคือ การทำให้เอ็มบัปเป้คุ้นเคยกับการสวมหน้ากากป้องกัน บริเวณจมูกที่หักของเขา ในเกมกับเบลเยียม บอลเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเพื่อเปิดพื้นที่ แต่การจบสกอร์กลับไม่ดี โดยมักจะข้ามคานไปหลายเมตร ทั้งที่ในสถานการณ์ปกติ ลูกบอลมักจะไปอยู่หลังตาข่ายแทน เดชองกล่าวหลังเกมว่า เอ็มบัปเป้เริ่มชินกับมันแล้ว เหงื่ออาจยังคงรบกวนเขาอยู่ มันอาจเข้าตาได้ แต่มันซับซ้อนสำหรับการมองเห็นของเขา มันใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที แต่ก็สำคัญ เขาจะต้องคุ้นเคยกับมัน เพราะเขาอาจต้องใส่มันอยู่หลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนก็ได้ ฝรั่งเศส หวังว่าเอ็มบัปเป้จะคุ้นเคยกับหน้ากากนี้ได้เร็วขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะพร้อมลุยอย่างเต็มที่ เมื่อเกมรอบก่อนรองชนะเลิศจะเริ่มต้นขึ้น